เออให้ได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ยอันนี้ได้เว้ยเอาตรงนะ
เฮ้ยรองเท้าใครอยู่ที่ผมอะ
เอามาเอามา
ได้แล้วได้แล้ว
ผมไม่เคยใส่รองเท้า
ตีนหมิ่นนะครับ
พี่
ไม่รู้ผมคาแผ่นไม้ใส่หัวด้วยนี่ ขึ้นหน่อยนึง
ได้แล้วครับยูทูบ
เป๊ปกูขอ AK มึงได้ไหมแล้วมึงเอา
พี่หันหลังมา
ถังแก๊สไป
ฮะ
มึงเอาถังแก๊สไปมึงเอา AK มา
เอามาเอามานั่นกูชอบเลย เอานี่เปลี่ยนสีกันเปลี่ยนสีกันนี่ฮะ
ไอ้พี่เปลี่ยนสีอะไรไอ้เหี้ยเป็นเลดบ้านเด็กไอ้สัตว์ขอร้องไม่ต้องลีลาได้ปะไอ้เหี้ยบ้านเด็กไอ้สัตว์
เราเรียกว่าเทรนตอนนี้เทรนกำลังมา
ผมไปด้วยเลย ผมไปด้วยได้ไหม
ไปดิ ไปเลดบ้านเด็กเองไอ้เหี้ย
กำลังมาเทรน skin กำลังมาช่วงนี้พี่
แต่ว่าโดนเคาน์เตอร์ยับนะกูบอกแค่นั้นแหละเตือนไว้ก่อน
โดนแน่
ทำไมรหัสออกบ้านทำไมไม่เหมือนกันนะ
รหัสนี้เราส่งให้ รหัสเดิมที่เราเคยใช้จำได้ไหม
โอ้นานแล้วมันจำไม่ได้
ไม่มีบันได
มีเด็กอยู่ตรงนี้เฮ้ยใครอ่ะ
ส่งให้เลย2 วันเลยนานแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่เพื่อนเราแน่นอนเลยใครมีปืนบ้ายิงหน่อยยิงหน่อย
ใครไม่มีตี้ยิงแม่งเลย
มันเปลี่ยนชื่อมา
ไม่รู้ว่าไม่มีตี้ยิงอย่างเดียว
ไม่ผมไม่มีปืนเลยผมไม่ได้ยิง
อันนี้ทิ้งโบ้ให้ทิ้งโบ้ให้เอาไปยิงมันหน่อย
ไม่เดี๋ยวจะไปแต่งชุดแต่งชุดเฉย แต่งชุด
แต่งสุดแต่งจุด
แต่งชุด
รับแต่งยัง
เออยังกูวิ่งสองรอบ
คุณบ้าหน่อย เวท
จุนบ้าจุนบ้าเวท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 
รับแต่งตัวยังครับ
คน
อิสมี
ขุดน้ำมัน
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
โอเวอร์แพน
เราจะไปล่อเหรอ
มีหมามีหมากินนี่ล่ะ
อาจูตัวอิงจุนบ้า
เฮียมันไม่มีเราไม่มีบันไดอะเนี่ย
我ชื่อนานี
รหัสไรส่งไปด้วยรหัสไร
กับผมเมียหนึ่งบันได
โหอันเดียว ไอ้เฮียเราไม่มีบันไดจริงเหรอวะเฮ้ยพี่น้อง
ข้างล่าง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 
มีกี่อันอะ
อยู่นี่อีก2 อันเชือก
ไอ้ขาบันไดมาสัก5-6 อันอะเพราะต้องปีนเหยียบรูปมันนะ
บันได
บันไดเนี่ยเชือก
เอ้ยวันนี้
เริ่มที่หายากจริงเนี่ย สองอย่างเนี่ย
ไม่นะบ้านแคมป์กูบันไดเป็น10เลย
49หรือใครเอารหัสนะ
ผม
ผม
ลูปี้
รหัสเดิมเราที่เราใช้อะจำได้ไหมกระดูปี
ไอดอนโนเอ้ยเดี๋ยวนะ
รหัสนั้นสุดคูณอ่ะ ขึ้นต้นด้วย7อ่ะ
โอ้ไม่ยาก
ไม่ยากอะสุคูณ
ไอ้เหี้ยเขานั่ง
รู้หมดอ่ะคือเขานั่งกดหมดแล้วไปเบ้ย
กดลายตัว
ถามจริงเถอะว่ะ
ไอ้ขวยเออ
ไอ้เหี้ยนะสุดคูณ
ได้แล้ว
ถามจริงเถอะ
ได้แล้ว
เหี้ยเป็นคนไทยมาเล่นหรอกเว้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยอะไรเมื่อกี้ปีนบ้านอยู่ไม่เห็นเหรอ
ไม่โดน
อยู่ที่ไหน
ใบแบบ
ห้องหมุนห้องหมุน
เฮ้ย
โอ้ยไกลเกิน
มาไป
บ้านนี่รหัสเปลี่ยนหมดบ้านนี่
เป็นตายต่อหน้าต่อตาผมเลย
หนูตายยังหนูตายยังถ้าอยู่ไม่ตายวิ่งมาวิ่ง
ตายไม่ตายอยู่หน้าห้องหมุนเลย
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาวิ่ง
ขาดแปลงนึงว่ะขาดลูปี้
เนี่ยข้างล่างมี
เอาก่อนพี่รอก่อน
เนินซ้ายอ่ะเอาเนินซ้ายซ้ายมือ
รอก่อนมัน
เขาเล่น
ไม่มันเดินอยู่อะ
เออ
มันนี่มันขายไม่ได้ไงผมเลยนี่
เจ๊มาถือบ้องเจ๊
ไม่เป็นไรไม่
เจอไปแล้วผมชานะ
ชาเลยชาเลย
เจ๊
อันนี้เราจะเรทเมืองหนาวหรือเมืองร้อนเนี่ยพี่
เด็กข้างๆบ้านนี่แหละ
ตายแล้วตายแล้ว
เอาตอนนี้เอาข้างบ้านก่อนหาของก่อนตอนเนี้ย
ทิวใส่ชุดเหล็กน้อง
อะไรนะ
โอ้ใครมีเชือกอีกอันหนึ่งอยู่ไหนครับเชือกอีกอันหนึ่งอยู่ไหน
มาละมาละคนน้องช่วยทิว
อะไรบอก
เฮ้ยมีอีก เพื่อนว่ามีอีก
เหล็ก
เฮียเซิร์ฟแหลกไอ้สัตว์
เหล็กอะไรไม่รู้
บ้านโคตรใหญ่
มัน
แต่ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
คิดเวลาซ่อม
ไอ้ยี่สามตัวอะไรวะ
รับพี่จุยศพอะมาเก็บศพได้
เจ๊มา
มาแล้วมาแล้วอยู่ตรงไหนตอนนี้ไปตรงไหนทิว
ไม่รู้เดี๋ยวรอไป
มีรุดมีโบ้ไหม
ทำไมประตูตรงนี้ไม่ใช่รหัสอันเนี้ย
เราส่งให้
ตรงไหนครับ
แค่สองรหัสอันนี้แทนไม่ได้ละแต่รหัสเนี่ย
มายังมายังมายัง
ไป
ไปทางไหนพี่
โอ้ยอะไรดอก
เฮ้ยมันเริ่มสร้างบ้านแล้วไอ้เฮียต้องรีบเลย
เจ๊มาเลยเจ๊
เร็วเดินพี่
ขอคนมีบันไดก่อนดิคอยมีบันไดอ่ะ
ผมมีอันเดียว
อะไรนะ
อันเดียวไม่พอนะเว้ยมีกี่อันอ่ะ
อันเดียว
ผมมีหกผมมีหกผมมีหก
เออหกมาเลยหกวิ่งมาก่อนหกวิ่งมาก่อนเอาหกอ่ะไอ้หกอ่ะ
เฮ้ยมีบ้านสองชั้นเหรียญทำดาวเลยไหมล่ะ
รับดาวได้มาดิปีนขึ้นไปก่อน
เรามีบ้านโค้งอยู่ เฮ้ยเฮียใครยิงผ่านหัวกู ไอ้บอม
พี่วีเซฟมันปิดพี่
ตัวสไลด์
ขอ
ตัวเขาสไลด์อ่ะ